นี่ครับ ผมที่ติดต่อมาตลอดนะครับตัวนี้เป็นธรรมะกินอยู่เรื่อย
เต็มเม็ดเดี๋ยวที่ผมก็ เป็นประธานนักเรียนแล้ว ไปเรียนใน
วันนี้เราปั่นแบบสนุกสนุกกันนะครับความเร็วไม่เกิน15ถ้าใครเกิน15ก็ไปก่อน
อ๋อมากับพวกเลย
ไปต้อง
พันควนลัง ไร้ยาคือจะไม่ใช้ยาใดๆทั้งสิ้น
ออร์แกนิกออร์แกนิก
ระวังเข้าไปในสวนนะครับหมดแดงเยอะเลยว่าผมมาแล้วหมดแดงครบไข่แล้ว เพราะว่าไม่มีไอ้นั่นปล่อยธรรมชาติกับนี่หมดแดงลุย
เออ
เขาส้มโอเขาก็ติดต่อไป
เออ
คือปกติสวนลุงทินนะสวนลุงทินแกติดโควิดแกบอกว่าเปลี่ยนสวนผมบอกเปลี่ยนสวนลุงทินเจอได้มั้งแกว่าของน้องพันนู้นวะ
เออ
พันกับพัน
ไม่ขาย โอเคครับ
คือตรงนี้สามารถคืออาจจะเม็ดสักนิดอาจจะขับรถผ่าน
อืม
แต่สวนส้มโอต้อง
ครับ
นู่นป้าไปด้วยเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมถือไปก็ได้ผมออกไปนู่นก็ได้เดี๋ยวครับลองปอกดูแต่มันผลมันเยอะนะครับผลมันเยอะปีนี้ถึงส้มโอไม่ค่อยความหวานน้อยลง
อ่า อ่าอ่าอ่าครับครับ
แต่ถึงบางที่มันเป็นโอนุ่ม สารมันจะแข็ง ครับสารเขาเรียกถ้าว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรภาษา โอนุ่มโอนุ่มอยู่
แกง แกง
ระวังหมดแดงนี่เข้าตายอยู่ละ
อ๋อ
หวาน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 
เนื้อแดงแดงเนื้อแดง แดงแดงอยู่
นู่น คนประจวงกำลังปอกอยู่นู่น ของสมโอ
ก็ส้มโอนะครับ
หวานจังเลย
เสื้อก็ส้มโอนะครับ
เห็นใน
เสื้อก็ส้มโอ
เห็นในรูป
นั่น
ซื้อส้มโอลูกโอส้มโอ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยียนสวนนะครับ
ครับ
สวนที่ละพันครับ
ครับ
ลูกละพันหรือเปล่า
ลูกละพันลูกละพัน
นี่ครับ เยื่อในนะครับ
จะไม่มีเมล็ดนะครับถ้ามีเมล็ดไม่ใช่ของควนลัง
สีชมพู อมแดงนะครับ แล้วก็
ไม่มีเม็ดนะครับส้มโอควนลังไม่มีเม็ด
แล้วไม่เมล็ดด้วยนี่คือเอกลักษณ์นะครับ วิธีการกิน
ครับมี GI แล้วตอนนี้
อยู่เจวัดครุฑแล้วเจวัดครุฑแล้ว
ครับครับ
เจวัดยกครุฑแล้ว ยกครุฑได้ทุกหมูนี่
ครับครับ
ไม่มียาด้วย
ไม่มีเมล็ดนะครับของควนลัง
ได้มาง่ายๆ
สัมภาษณ์เจ้าของสวนหน่อยนะบรรยาย เบอร์โทรศัพท์ต่างๆอะไร
อ๋อครับครับบอกตรงนี้ครับสวนอะไรชื่ออะไร
นะ อันนี้
สวย
เป็น
เป็นเทป
ครับ
สวนใช้มันมีลงเพจไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นสวนส้มโอหอม
ครับ
ควนลัง สวนป๋าพันธุ์ชื่อนะครับไม่ใช้ยา
อ๋ออ๋อครับ ครับผม
เห็นก็ใช้ลุงกันเยอะแล้วตอนมาแทนคำว่าป๋า
ครับครับ
<laughs> นะครับ ไม่ใช้ยาเป็นเพจ
ลุกกันหลายลุกแล้วหลายลุกแล้ว
เป็นเพจนะครับ
เอามา อยู่ด้านหลังบ้าง
เบอร์มือถือติดต่อก็ 063
อ่า ช่วย
ครับเอาช่วยโปรโมทหน่อย
เบอร์มือถือ
947
ครับ
9646 นะครับ
ครับ
ครับครับครับ
อยู่ที่ถนนแก้วการ นะครับหมู่ที่ 4 ตำบลควนลังครับ
ครับผมครับครับ
ครับอยู่ใกล้ๆครับ
ใกล้ๆนิดเดียวใกล้นิดเดียวนะครับ
ใกล้ ก่อนถึงชลประทานซ้ายมือครับถ้า
ใกล้นิดเดียว
ครับครับ
เกิดมาจากหาดใหญ่
ครับผมครับครับ มาลองชิม
ยังไงก็มาอุดหนุนนะครับป๋าพันธุ์
ครับผมป่า
ครับ
ครับ
กิโลไม่แพงครับคนอื่นเขาขาย
ครับคิดให้อิ่มก่อนนะครับ
60ของปลาพันนี่จะขาย150
ครับครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณมาก
ครับผม
อันนี้
ครับ
นอกฤดูกาลนะครับถ้าในฤดูกาลก็เดือนตุลาพฤศจิกาตุลานะครับ
การนะครับ ครับ ใช่ถูกต้อง
ครับครับครับ
จะมีงานส้มโอหอมควนลังเดือนพฤศจิกา
ต้องครับ ครับ
ครับ
ทุกปีครับ
ทางเทศบาลก็จะจัดทุกปีนะครับช่วงนี้มันติดโควิดก็หยุดมา
ครับ
2-3 ปีแล้ว นะครับ2 ปียากจะ 3
ก็เหมือนพวกเราเนี่ยจะคิดจะปั่นใหญ่ตกลง มันโควิดเข้าเลยเอาตามที่ได้ก่อน
ครับผมครับผมใช่ครับ
ครับ ครับ ครับผมครับครับโอเคครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โอ้ย
ไปไปไป